เอ็นดูสาวๆ blackpink ค่ะ นอกจากน้องลิซ่าจะเต้นดุกดิกนะ กลางพื้นที่สาธารณะในชิคาโกแล้ว ดูเหมือนว่าค่ะ เธอจะพูดภาษาไทยออกกล้องซะด้วยนะคะ แต่ว่าทีมงานค่ะ ดันเป็นคนเกาหลีใช่ไหมก็เลยไม่ได้ตัดเสียงของน้องลิซ่าออกจากคลิปล่าสุดไปค่ะ ที่น้องลิซ่าค่ะถามว่า you เดินมาจากฝั่งไหนวะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ลองไปฟังกันดูนะคะคุณผู้ชม
You เดินมาฝั่งไหนวะ You เดินมาฝั่งไหนวะ
ก็ตลกดีนะคะ เสียงถามแมนๆดีค่ะ ใน blackpink เบื้องหลังก่อนที่พวกเธอจะขึ้นคอนเสิร์ตในชิคาโก สาวๆก็มีไปทานนะชาบูด้วยกัน สาม คน โรเซ่แยกเดี่ยวค่ะ เหมือนเธอจะบอกว่าเป็นอะไรที่กำลังกังวลอยู่ก็เลยขอซดอะไรร้อนๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ ก็มีการพักผ่อนในห้องแต่งตัว มีหยิบเอา Fortune Cookie นะคะ ซึ่งก็เป็นคุกกี้เสี่ยงทายที่เขามักจะมีการแถมมาให้เวลาที่สั่งอาหารค่ะ ก็เอามาเปิดอ่านคำทำนายกันเล่นๆนะคะ แต่ดูเหมือนว่าอ่านแล้วเนี่ยมันจะงงๆอะนะคะ ก็เห็นโรเซ่ค่ะที่อยู่ด้านหลังกล้องเนี่ย เธอก็คอยช่วยแปลให้ทั้งของน้องลิซ่าแล้วก็พี่จีซูด้วย โดยของน้องลิซ่าค่ะเป็นคำทำนายนะ เหมือนบอกว่าให้ระวังอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนของพี่จีซูค่ะก็บอกว่าอย่าหยุดฝันนะ แต่ว่าหลับแล้วเนี่ยก็อาจจะเบื่อได้ละมั้ง คือคำแปลมันงงๆนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าสรุปว่าน่าจะบอกว่าให้ระวังอะนะคะ สาวๆก็น่ารักกันมากๆค่ะ ชอบจังเลยนะคะ เวลาที่พวกเธอได้พักผ่อนใช้เวลาส่วนตัวร่วมกันเนาะ น้องลิซ่าก็ยังคงเป็น energy ของกลุ่มอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ามีเธอนี่แหละค่ะ จึงทำให้พี่ๆค่ะ หัวเราะตลอดเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะยังมีการรายงานจาก Box Score ด้วยว่า World Tour Born Pink ในอเมริกาของสาวๆ blackpink ตอนนี้นะคะ ได้สร้างสถิติใหม่ๆให้กับพวกเธอ ก็กลายเป็นทัวร์ของศิลปินหญิงเอเชียค่ะ ที่ทำรายได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ด้วยยอดขายตั๋วนะคะมากกว่า สามสิบเอ็ดจุดหก ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน กับ สามสิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี่ค่ะเขาก็บอกว่านับมาเพียงแค่ สิบ รอบเท่านั้นนะ ก็ทำยอดเนี่ยทำเงินทำลายสถิติไปแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยยังเหลือที่แฮมิลตันกับที่ แอล เอ อีก สี่ รอบเนี่ยยังไม่ได้นับด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ค่ะพวกเธอก็กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะที่ทำเงินในอารีนาคอนเสิร์ตต่อรอบสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาไปซะแล้ว ปังทั้งยอดขายแล้วก็ปังทั้งผลงานนะคะ ยินดีกับสาวๆ blackpink ด้วยค่ะกับสถิติใหม่ๆของพวกเธอกันนะคะคุณผู้ชมแอดก็อัปเดตข่าวสารเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า